ครับผมเราจะมาทดลอง มอเตอร์ 180 แล้วก็ใบพัดม่วงใบพัดส้ม นะครับต่อสปีด 2 สาย แล้วก็มอเตอร์ 2 ตัว เห็นว่าใช้ได้นะครับ จุดนี้นะครับ ตัดให้เลยครับ ตัดให้ไปเลย จุดนี้นะครับ ใบพัด4ใบ พร้อมแพ็ค โอเคนะครับ